วันที่ 10 คือสิ่งที่หลายคนรออยู่นะครับ เพราะว่ามี 2 อีเวนต์นะ จริงๆ นอกจากมีกนง.ก็คือจะมีแถลง Digital Wallet ด้วยว่า จะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ จากทางคุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝรั่งรอดูอยู่ว่า Digital Wallet เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะ เป็นในรูปแบบไหน การแหล่งที่มาของเงินสรุปแล้วคืออะไร นะครับ แล้วกนง.เนี่ยตอนนี้เสียงแตกมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่า
ค่ะ
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงของกนง.ครั้งนี้ ตลาดจะค่อนข้างเหวี่ยงครับ ตลาดจะเหวี่ยงมาก
ค่ะถ้าดูสิ่งที่เป็นความคาดหวังของตลาดก่อนนะคะคุณกรรณ์ตลาดอยากเห็นอะไรสำหรับการประชุมกนง.กนง.ต้องตัดสินใจยังไงตลาดถึงจะตอบรับเป็นบวกคะลดดอกเบี้ยหรือคงดอกเบี้ย
ผมคิดว่าถ้าจะเป็นบวกเนี่ย ต้องลดนะ ต้องลดดอกเบี้ยนะ ถึงจะเป็นบวก แต่ว่า ก็อย่างที่บอกฮะ มันซับซ้อนกว่านั้น เพราะว่าถ้าลดดอกเบี้ยปุ๊บ แล้วถ้าจะเป็นบวกเนี่ย เงินบาทที่อ่อนอยู่ณปัจจุบันเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าที่อ่อนอยู่ณปัจจุบันเนี่ย มันรับเรื่องลดดอกเบี้ยไปแล้วหรือยัง ซึ่งผมคิดว่ามันรับไปบางส่วนนะ เพราะว่าเราจะเห็น ถ้าเราดู ใน survey ในตลาด Economist ทั้งตลาดใน Bloomberg อะครับ ว่าใครคิดว่าลดกับไม่ลด ส่วนใหญ่คนที่คิดว่าลดเนี่ยเป็น House อย่างที่เคยเล่าให้ฟังคือ House ต่างชาติ แล้ว House ต่างชาติเนี่ยก็จะเป็นคนที่ซื้อพันธบัตร
ค่ะ
move เงิน foreign flow เยอะพอสมควร เพราะนั้นเนี่ยถ้าลดดอกเบี้ยแล้วบาทไม่ react แรง แบบเนี้ยผมว่าหุ้นขึ้น แต่ถ้าไม่ลดดอกเบี้ย หุ้นก็ อาจจะผันผวน เพราะว่ามันอาจจะแรงขายออกมาว่า อ้าว ตอนแรกบางส่วนคิดว่าจะลด
ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะก็คือเรื่องของ Digital Wallet นะคะเท่าที่คุณกรรณ์ถามมุมมองจากต่างชาตินะคะเขาคาดหวังยังไงบ้างคือถ้ารอบนี้ 10 เมษายนเราเกิดมีความคืบหน้านะคะคือมองในทาง positive นะคะรัฐบาลเขาเดินหน้า มีตัวเลขของการจ่ายในวงเงินเท่าเดิมนะคะแล้วก็จ่ายในเงื่อนไขเดิมนะคะ ตลาดจะเป็นบวกไหมต่างชาติจะเชื่อมั่นมากขึ้นหรือเปล่าคะคุณกรรณ์
เท่าที่สอบถามนะครับ ทั้งนักลงทุนรายย่อยแล้วก็สถาบันส่วนใหญ่เขามองว่า อ้าว ในแถลงการณ์เขาบอกว่าจ่ายไตรมาส 4 อาจจะเริ่มใช้ไตรมาส 4 ของปีนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือปีไตรมาสแรกของปีงบประมาณหน้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเลยเก็งกันว่า อ๋อ อย่างนี้ก็ไม่รีบแล้วสิ อย่างนี้ก็ไม่รีบแล้ว อย่างนี้อาจจะอยู่ในงบประมาณปีหน้าหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ได้ยินมาคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นอะไรแบบนี้อาจจะ
ค่ะ
ตลาดอาจจะไม่ได้บวกมาก แต่ผมเชื่อว่าถ้าจะบวกแล้วยืน 1,400 ได้ ซึ่ง 1,400 ยืนได้ไม่ใช่เรื่องยากนะ เพราะเราลงมา
ค่ะ
ตั้งแต่ 1,450 ต้นปีก็มาตรงนี้ ถ้ากลับไปยืน 1,400 ได้
ค่ะ
ขอแค่แถลงให้มันมีความชัดเจน มีรูปธรรม มีไทม์ไลน์ที่มันชัดจริงๆเนี่ย ผมว่าแค่นั้นก็อาจจะพอยืนได้แล้ว เพราะตอนนี้ความเชื่อมั่นว่า อ๋อ แถลงวันที่ 10 ก็คงเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไร ส่วนใหญ่คิดกันแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่เป็นซาวของนักลงทุนที่เราได้รับมา